ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์กูเพชนะวันนี้ผมมาทำการเฉลย Dynamic นะครับ ก็เป็นเรื่องของบทสุดท้ายนะครับ acceleration of rigid body นะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า slider crank เนี่ยก็มีให้เราหาความเร็วนะครับในหน่วยนิ้วต่อวินะครับ inches per second นะครับแล้วก็ความเร่งนะครับในหน่วย inches per second กำลังสองนะครับ โดยที่เขาให้ค่าต่างๆมานะครับ โดยที่บอกว่า OA เนี่ย OA ตรงนี้นะครับกำลังหมุนด้วยโอเมก้า10นะครับ ในทิศทางตามเข็มนะครับ แล้วก็ในให้ค่าอัลฟามานะครับ ในทิศทางทวนเข็มนะครับ เขาให้เราใช้จากความรู้ต่างๆนะครับ ให้เราหาความเร็วความเร่งนะครับของที่จุด B นะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ มาดูระบบก่อน สมมุติผมบอกว่าเออเนี่ยผมให้แท่งตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ผมเขียนแท่ง AO ก่อน อันนี้ AO อันนี้ AB นะครับ แล้วก็อันนี้จุด B นะครับ ก็เขาบอกนะครับว่าเนี่ยไอ OA เนี่ยมันเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาถูกไหมครับ ลองนึกภาพเป็นกลไกก็ได้ครับ ถ้าสมมติไอเนี่ยเคลื่อนที่ตามเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นไอตรงนี้มันก็จะเคลื่อนที่ตามเข็มเหมือนกันครับ แล้วก็ทำให้ส่งผลให้เจ้า B เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ ผมเริ่มจากวิเคราะห์ความเร็วก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก VA เท่ากับ VB บวก omega AB cos R อันนี้ cos ไม่ใช่คูณนะครับ BA อย่าลืมนะครับเวลาเราทำโจทย์พวกนี้เนี่ยเราให้ A อยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น A ต้องปิดท้ายนะครับ เป็นทริคง่ายๆนะครับ ผมก็เริ่มจากสมการ A กับเทียบ O ก่อน VA เท่ากับ VO บวก omega AO cos R OA นะครับ VO เนี่ยเป็นจุดหยุดนิ่งนะครับ ก็เป็น0นะครับ เพราะเป็นจุดที่ fix ไว้นะครับ โดยที่ omega AO เนี่ยก็คือ 10 เรเดียนต่อวิ แต่ว่ามันมีทิศทาง counter เอ้ย มันมีทิศทาง clockwise นะครับ ก็เป็นลบนะ เพราะว่าเราให้ทิศตามทวนเข็มเป็นบวกมันตามเข็มก็เป็นลบนะครับ cross กับ OA ก็คือจากนี่ซ้ายนะครับ ซ้ายก็ขึ้นบนนะครับ ชึบก็คือ 3 4 นั่นแหละครับ ก็คือ 3 4 โอเค ก็ cross มาได้นะครับ ต่อมาผมเทียบ B กับ A นะก็เป็น VB เนี่ยมันมีทิศทาง I นะครับ VA ก็คือเนี่ยจากที่เราหามาตรงนี้ บวกกับนะครับโอเมก้า BA เนี่ยผมรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกานะ ผมก็ใส่ลบโอเมก้า BAK นะครับ อันนี้ผมใส่ทิศไปเลยนะครับ ก็มันจะได้แบบว่าง่ายๆนะครับ cross กับเนี่ยตรงนี้ก็จะมันจะค่อนข้างยุ่งหน่อยนะครับ ก็คือ R AB นะก็คือจาก A ไป B เออตอนแรกเนี่ยข้อนี้มันหลอกผมได้นะ เพราะว่าผมนึกก็เป็น 13 แบบเนี้ย13 12 5 นะครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันความยาว 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้พีทาโกรัสแก้หาตรงนี้เป็น3 root 17 นิ้วนะครับ ก็จะได้เป็นลบโอเมก้า BA cross กับนี่นะครับ จาก A ไป BA เนี่ย 13 เอ้ย3 root 17 ลงมาข้างล่างลบ 4j นะครับ ก็ cross เรียบร้อยได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็แก้สมการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ j มันไม่มีก็จับนี่นะ คือพอแก้ออกมาเนี่ยโอเมก้า BA เนี่ยมันได้บวกตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันมีทิศทางทวนเข็มนะครับ แต่ว่ามันมีขนาดเป็นบวก เพราะว่าเราแทนเครื่องหมายตรงนี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโอเมก้า BA ของเราเนี่ยจะมีทิศทางก็คือ ตามเข็มนาฬิกาครับ แล้วก็เอามาแทนในนี้ชึบเอามาแทนนี่นะครับ มาแก้ตรงนี้ ก็แก้ออกมาได้ VB นะครับ คือ 30.28 นะครับ ในแกน i นะครับ แกน x นะครับ นิ้วต่อวิก็ตอบคำถามข้อที่ 1 ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาข้อที่ 2 นะที่โจทย์ถามก็คือเรื่องความเร่งของ B นะครับ ผมก็เริ่มตั้งจากสมการ AB AA เท่ากับ AB บวกโอเมก้า AB cos โอเมก้า AB cos RBA ตรงนี้เรา cos ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเอาตรงผลลัพธ์ตรงนี้มา cos ตรงนี้นะครับ บวกกับ alpha AB cos B RBA นะครับ เราจะได้ว่าผมเทียบ 2 จุดก่อนผมเทียบ A กับ O ก่อน ก็จะเป็น AA เท่ากับ AO บวกโอเมก้า AO cos โอเมก้า AO cos OA นะครับ บวกกับ alpha AO นะครับ cos ROA นะครับ ที่ O เนี่ยความเร่งมันเป็น0เพราะมันเป็นจุดที่ fix ไว้นะครับ ก็จะได้ว่าบวกอันนี้ก็เหมือนเดิมนะลบ 10k นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องเสียเวลา cos เพราะว่าเรา cos ข้างบนแล้วเอาผลลัพธ์ใส่มาเลย บวกกับ A alpha AO นะก็คือเขาบอกนะครับว่าเนี่ยคือ 5 เรเดียนต่อวิ counter clockwise คือทิศทวนเข็มก็เป็น 5k นะครับ cos กับ OA ก็เนี่ยก็เป็นนี่ชึบชึบอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ cos ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็เทียบ 2 จุดอีกรอบนึงก็คือจุด B กับจุด A ก็เป็น AB เท่ากับ AA บวกโอเมก้า BA B cos โอเมก้า BA cos RAB นะครับ บวกกับเนี่ยสังเกตเห็น B มันอยู่ท้ายมันต้องอยู่ท้ายนะ ตรงระยะทางก็ต้องลากจาก A ไป B นะครับ เนี่ยลากจาก A ไป B ก็คือนี่ชึบนี่ก็คือชี้ไปทางขวาลงข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็เอา AA เนี่ยแทนค่าจากที่ได้ตรงนี้มาแทนค่าตรงนี้ ผมให้เจ้าลบ 2.43 เนี่ย เพราะว่าโอเมก้า BA เนี่ยมันคือลบ 2.43 K ผมให้มันเป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็จะได้ว่าอันนี้เราใส่ลบมาแต่ว่าไอ้พวกค่า2ลบ2 4 3ผมขี้เกียจเขียน ผมก็ใส่เป็นตัวแปรนี้ไปนะครับ ทิศทาง k นะครับ โอเค cos กับนี่นะครับ ก็อ่ะเพราะว่าอันนี้ผม cos มาเรียบร้อยรอบนึงแล้วนะ เพราะว่าไอ้นี่ cos กับไอ้นี่นะ ก็ cos ให้เสร็จนะครับ มาก็มา cos กับตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ บวกกับ alpha BA นะครับ โอเค alpha BA ผมก็ยังไม่รู้ทิศนะครับ alpha BA มีทิศไหนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ใส่กำหนดทิศอะไรทั้งสิ้นนะ ผมก็ติดไว้อย่างนี้นะครับ cos กับ RAB นะครับ ก็ cos จัดรูปไม่เสร็จนะครับ จะได้เท่านี้นะครับ 206.96 i ลบ 391.38 j บวก root บวก3 root 17 alpha ab i j นะครับ บวก4 alpha ab b i นะครับ ผมก็เทียบสัมประสิทธิ์เหมือนเดิมก็คือเนี่ยผมเทียบ j นะครับ j มี 2 อัน ตรงนี้เป็น 0j ก็ย้ายนี้ไปบวกนะครับ ย้ายไปบวกจับสมการมาหารกันนะครับ ได้ alpha ba นะครับ คือ 31.64 เรเดียนต่อวิ เราสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่ามันเป็นบวก เรากำหนดบวก เราไม่รู้ทิศ เราคำนวณมาได้บวกอย่างเงี้ยมันจะเป็นบวกนะครับ ก็ตอบนะครับผม ทีนี้แต่โจทย์ไม่ได้ถามนะ โจทย์ถาม AB ก็ AB เนี่ยเท่ากับ 206.96 นะ บวก 4 alpha BA นะครับ ก็แทนค่าเป็น 31.64 แก้ออกมาคือ 33 333.52 นะครับ ก็ตอบว่า 333.52 นะครับ inches ต่อวิกำลังสองก็ตอบครับข้อนี้ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะติดต่อช่องทาง IG นะครับแอดนะครับ bank นะครับ _tharnut นะครับ ได้เลยนะครับ ผมเก็งนะครับว่า final ของรอบนี้เนี่ย ข้อสุดท้ายนะครับ จะออกเรื่องของ relative acceleration of rigid body แน่นอนครับ อันนี้ไม่ค่อยเก็งนะ ถ้าเก็งไม่ตรงก็อย่าว่าผมนะแต่ผมแค่เก็งเฉยๆครับ ก็ไปดูโค้ด homework 8ดีๆนะผมแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับลืมตั้งแกนอ้างอิงอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ